เท่งโหน่งวิทยาคมครับผมวันนี้วิชาบริจาคอวัยวะนะครับผมโดยมีท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีครับท่านนายแพทย์สการบุญนาคครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นายแพทย์สการบุญนาครองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถี
คุณหมอครับช่วยเล่าสถานการณ์การบริจาคอวัยวะในไทยเป็นเป็นไงบ้างครับ
จริงๆประเทศไทยนี่ถือว่าบริจาคน้อยมากนะครับเพราะว่าตอนนี้คนที่รออวัยวะบริจาคเนี่ยจริงๆก็คือคนที่พูดง่ายๆว่าถ้าไม่ได้รับอวัยวะบริจาคเนี่ยก็คงรอความตายเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผ่านการรักษามาทุกอย่างแล้ว
ครับ
นะครับเหลือวิธีสุดท้ายก็คือการได้รับอวัยวะใหม่ไปเปลี่ยนตอนนี้มีคนรออยู่อย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก หกพัน ราย
ครับ
แต่ปีหนึ่งเนี่ยมีผู้ที่บริจาคอวัยวะเอาไปใช้ได้เนี่ยประมาณแค่ปีละสักสามร้อยรายแค่นั้นเอง นะครับจริงๆน้อยมากนะครับน้อยมาก
ที่ใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ที่ใช้ได้เนี่ยน้อยมากคือคือความหมายว่าใช้ได้เนี่ยหมายความว่าเวลาเราเราแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะไปเนี่ย
ครับ
เราแสดงไว้ตอนที่เรายังมีชีวิต แต่ตอนที่เอาไปใช้ได้จริงๆคือเราต้องเป็นกลุ่มที่เรียกว่าไปประสบเหตุและทำให้สมองเรากระทบกระเทือนอย่างรุนแรงและสมองตายแต่อวัยวะส่วนอื่นเนี่ยยังดีอยู่ใช่ไหมครับคนที่มีภาวะแบบนี้ครับเขาถึงจะนำอวัยวะเอาไปบริจาคให้คนอื่นได้เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่สมองตายไปแล้วเนี่ยเราถือว่าทางการแพทย์และทางกฎหมายเนี่ยถือว่าตายแล้วนะครับไม่ใช่จะตายนะตายแล้ว
ครับอย่างนี้อะไรส่วนมากอะไรที่แบบสำคัญที่สุดฮะที่ที่เขา
นะครับ ครับ
ที่จะเอาไปใช้ได้ครับคุณหมอ
จริงๆมันสำคัญทุกส่วนนะครับเพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันก็ไปต่อชีวิตได้ไปลดความพิการได้ใช่ไหมอย่างอย่างดวงตาเนี่ยไปช่วยคนตาบอดได้
อ่าฮะ
ให้กลับมามองเห็นได้อย่างหัวใจอย่างปอดอย่างไตอย่างตับอย่างเงี้ยครับไปช่วยให้คนที่กำลังจะตายมามีชีวิตใหม่ได้หรืออย่างคนที่เรารู้จักว่าคนที่ไตพิการไตวายเรื้อรังแล้วไปฟอกเลือดต่างๆเหล่านี้ครับจริงๆถ้าเขาไม่ได้ไตบริจาคไปเนี่ยเขาต้องฟอกไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับแล้วเขาก็ทนทุกข์ทรมานกับเรื่องอย่างเงี้ยอยู่แต่ถ้าเกิดมีคนบริจาคให้เขาแล้วใช้ได้เนี่ยไปเปลี่ยนให้เขาปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถเข้ากลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงคนปกติครับ
ยังยังดวงตาเขาก็ดวงตาเนี่ยฮะ
ครับ
เส้นเลือดมันก็เล็กๆอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
คือคือใส่แล้วมองเห็นเลยครับ
คือส่วนที่เราไปใช้ส่วนใหญ่เป็นตัวกระจกตาครับกระจกตาอย่างอย่างผมยกตัวอย่างบางรายเงี้ยโดนสารเคมีเข้าตาปึ้งอะไรเงี้ยไอ้กระจกตาที่ใสๆอยู่ข้างหน้ามันขุ่นเสียไปเลยเงี้ยแล้วก็มองไม่เห็น
ครับ
เราก็ผ่าตัดเอากระจกตาเนี่ยอันที่ใสๆเนี่ยมาใส่แทนให้เขาเขาก็กลับมามองเห็นได้
โอ้โห
นะครับ
ถามถามคุณหมอเลยสมมุติเอ่อนายกรเขาบริจาคอวัยวะ
ครับ
ถึงวันที่เขาตายด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบ
ครับ ครับ
คนตายไปแล้วทุกอย่างมันมันมันไม่ไม่ตายตามไปเลยครับ
เนี่ยครับมันมันมันเป็นความยากที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วคนที่แสดงความจำนงบริจาคไว้ตอนนี้ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยตอนนี้ผมว่าเกือบล้านคนละแต่จะมีแค่บางคนเท่านั้นนะครับที่ประสบอุบัติเหตุแล้วสมองตายอย่างเช่นมีอุบัติเหตุรถชนตู้มเลือดออกสมองตายไปแล้วซึ่งทางการแพทย์ถือว่าตายแล้วซึ่งกลุ่มนี้ต่างจากเจ้าหญิงเจ้าชายนิทรานะครับสมองตายเนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงเจ้าชายนิทรานี่ยังมีบางส่วนรับรู้แต่สมองตายนี่คือไม่มีการรับรู้แล้วก็ไม่มีการสั่งการแล้วก็ถือว่าคนนั้นเสียชีวิตแล้วนึกภาพเหมือนเหมือนจิ้งจกเวลาเราไปไปทำร้ายมันอะแล้วแล้วมันสลัดหางออกไปอะ
ครับ ครับ
ครับ
ไอหางมันยังดิ้นดิ้นนะครับ
อ่าฮะ
อืม
คนภาวะสมองตายแบบนั้นเหมือนหางร่างกายที่เหลือเหมือนหางจิ้งจก นะครับเพราะว่า ไอ้ส่วนสั่งการส่วนรับรู้เนี่ยหายไปหมดละ
อ่าฮะ
แต่ว่าร่างกายส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่อีกประมาณสัก สองสาม วันแค่นั้นครับ
อืม
คือไม่ว่าจะรักษาด้วยยาใส่อะไรเข้าไปยังไงอีกประมาณ สองสาม วันที่เหลือเนี่ยมันหยุดทำงานต่อไปแน่นอน
อืม
ดังนั้นตรงนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่อวัยวะที่เหลือเนี่ยมันยังเอาไปใช้ให้คนอื่นได้ถ้าเราเลยระยะนี้ไปแล้วเนี่ยพอทุกอย่างมันหยุดทำงานเสร็จก็ทิ้งไปหมดเสียดายของ
และอย่างขาเนี่ยครับอาจารย์ขานี่ได้ไหมพูดถึงอะ
ครับผม ถ้าเป็นปัจจุบันที่ที่ทางทางเรายังทำในประเทศไทยอยู่ก็จะมีดวงตาหัวใจปอดตับไตตับอ่อนลำไส้ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องกระดูกเรื่องผิวหนังแต่ของเมืองนอกเนี่ยเขาเริ่มมีการต่ออวัยวะเป็นเป็นเป็นชิ้นๆแล้ว
ต่อแขนต่อขา
อย่างเช่นต่อแขนนะครับเคยมีข่าวลงเปลี่ยนใบหน้าใช่ไหมครับบริจาคใบหืน้าใบหน้าของของผู้บริจาคมาเปลี่ยนอย่างเงี้ยแต่บ้านเรายังไม่ได้ทำเพราะพวกนั้นค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรแล้วก็ผลการรักษายังไม่ค่อยดีนะครับนะครับ
อ ม
แล้วงี้เขาจะมาทวงคืนไหมครับคุณหมอ
โอ้ไม่สิครับก็ที่ที่ผมบอกไงครับคือจริงๆแล้วหนึ่งคือเขาแสดงความจำนงไว้ก่อนหรือเปล่าตอนเขามีชีวิตเขาตั้งใจบริจาคดังนั้นเนี่ยเขาเขาตั้งใจละอันที่สองเนี่ยตอนช่วงถ้าเกิดเขาไม่ได้แสดงความจำนงไว้เวลาที่เสียชีวิตไปปุ๊บนะครับตรงนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าตามกฎหมายไทยจะถือว่าร่างของผู้เสียชีวิตเป็นเป็นสมบัติของญาติ
อ๋อ
ซึ่งเวลาเราขอเนี่ยเราต้องไปขอญาตินะ
ครับ
ญาติเขาต้องยินยอมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นการทำบุญใหญ่ครั้งสุดท้ายของเขา เพราะว่าอย่างเราทำบุญด้วยเงินด้วยสิ่งของด้วยอะไรต่างๆเนี่ยทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นระดับแรก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นการบริจาคอวัยวะแล้วเอาไปช่วยต่อชีวิตคนอื่นเนี่ยสูงกว่าการบริจาคเงินทองซึ่งตรงเนี้ยถ้าญาติตัดสินใจว่าจะให้เนี่ยนะครับ
ครับ
บุญกุศลอันนี้แหละจะติดตัวไปให้เขายิ่งกว่าการทำบุญกรวดน้ำอะไรต่างๆอีกดังนั้นเขาจะได้รับบุญมหาศาลเลยเขาเขาสบายใจเขา
โอ้โห
คือ
ที่ได้บุญใหญ่ไปแล้ว
ครับอ้าวขั้นตอนเตรียมบริจาคครับผมขั้นตอนยังไงฮะ
จริงๆเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลยครับเพียงแต่ว่าอันที่หนึ่งคือถ้าเราตั้งใจจะบริจาคนะครับเราบอกญาติไว้อันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่ามันกลับไปที่ผมบอกเมื่อกี้เวลาเราเสียชีวิตปุ๊บ
อ๋อ
เราร่างกายเราเป็นสมบัติของญาติแต่อันที่ถ้าสมมุติว่าเราไม่กล้าบอกโดยตรงนะครับเขาก็แนะนำว่าไปลงทะเบียนบริจาคไว้เขาก็จะมีบัตรของกาชาดเป็นบัตรผู้บริจาค
ครับ
ซึ่งทำง่ายมากเลยครับเข้าเว็บไซต์ก็ได้พิมพ์ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดเข้าไปในเว็บก็ไปคลิกบริจาคได้แล้วเดี๋ยวเขาส่งบัตรมาให้หรือว่า ไปต่อบัตรประชาชนไปต่อใบขับขี่ครับเดี๋ยวนี้เขารับเขารับแสดงความจำนงตรงนั้นเลยบอกเจ้าหน้าที่ครับว่าอยากบริจาค
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับหรือว่าไปตามโรงพยาบาลใหญ่ๆคือลงระดับประมาณโรงพยาบาลจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเขามีศูนย์รับทั้งนั้นเลยนะครับครับ
หมอครับเราเราบริจาคได้ทั้งหมดเลยหรือว่าจำนงได้ไหมว่าบริจาคแค่ตาหรือว่ามืออะไร
ได้ได้ได้ จริงๆเราเราสามารถบอกได้ว่าเราจะบริจาคเฉพาะส่วนตรงไหนได้บ้างแต่อยากชวนให้บริจาคทั้งหมดดีกว่าเพราะว่ายังไงมันก็เราใช้ไม่ได้ใช้อะนะเวลาพอเราไปแล้วอะ
ไม่เผื่อ เผื่อเขาเอาไปใช้อะไรได้อีกไงใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าบริจาคทั้งหมดดีกว่า
คือทั้งตัวเนี่ยครับคิดดูนะครับว่าหนึ่งคนบริจาคทั้งล่างเนี่ยนะครับไปต่อชีวิตได้อีกประมาณแปดคนเพราะตาเนี่ยสองข้างได้สองคนเนาะปอดไปได้อีกหนึ่งหัวใจไปได้อีกหนึ่งไตสองข้างไปได้อีกสองตับไปได้อีกหนึ่งนะครับยังมีกระดูกไปช่วยคนไข้ที่ผ่าตัดมะเร็งกระดูกได้อีกผิวหนังไปช่วยคนไข้ไฟไหม้น้ำร้อนลวกโอ้โหมันต่อแบบหนึ่งร่างบริจาคนี่มันต่อชีวิตได้เป็นเป็นแปดคนสิบคนนะครับ
ครับคือถ้ามองแล้ว รวมๆแล้วคืออย่างที่คุณหมอว่า คนเราเกิดมา เมื่อถึงวันหนึ่งต้องดับไปมันก็ไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปได้นอกจากความดีความชั่ว
ถูกต้อง
กับที่นำร่างกายเอามาบริจาคมันก็อย่างที่คุณหมอว่าจะช่วยเหลือคนอีก
ได้ประโยชน์
ใช่ครับ
แล้วมันจะมันก็จะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะผมว่านะ
ครับใช่เลย
อ่ะสุดท้ายสุดขอให้คุณหมอได้เชิญชวนนะฮะ
คือคือที่มาพูดวันนี้นะครับกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าตัวเองบริจาคแล้วครอบครัวผมทั้งภรรยาทั้งผมบริจาคแล้วนะครับทุกๆคนเหมือนกันครับผมว่าตอนนี้คนรออยู่ ห้าหกพัน คน
ครับ
แต่คนที่บริจาคเนี่ยจริงๆถ้าทุกคนตั้งใจและบอกญาติไว้นะครับทุกๆวันนี้ที่มันได้แค่ปีละแค่สามร้อยคนเนี่ยสำคัญที่สุดคือญาติไม่เข้าใจ
อ๋อ
นะครับ หรือเราเราตั้งใจจะบริจาคแล้วไม่ได้บอกญาติถึงเวลาปุ๊บหมอเขาก็มาถามญาติว่าจะบริจาคไหม ไม่บริจาค นะครับเพราะว่าไม่ได้รู้ความจำนงไว้ดังนั้นอยากจะให้เราตั้งใจครับสอกของเราไม่ใช้แล้วบริจาคเถอะนะครับ
อ่ะเพราะถ้าร่างกายเราถูกเผาไปก็ ไม่มีประโยชน์ นะแต่ถ้าเป็นสิ่งนี้แล้วก็ผมว่าเป็นบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะ
ครับ
การมอบอวัยวะนะครับเขาเรียกว่าครูใหญ่ใช่ไหม
ถ้าเป็นบริจาคร่างกายเป็นครูใหญ่อันนั้นเพื่อให้นักศึกษาแพทย์ไปผ่าตัดศึกษา
อ๋อ
แต่ถ้าบริจาคอวัยวะนี่คือเอาอวัยวะไปต่ออายุให้คนอื่นครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณนะครับท่านนายแพทย์สการบุญนาคและน้องเก่งครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เท่งโหน่งวิทยาคมนะครับหมดเวลาอีกแล้วนะครับอย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์สามทุ่มตรงนะครับนะฮะเจอกันเหมือนเดิมเลยครับทางช่อง Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
เพคะ สบายดีเหรอ เอาอีนี่ถามไม่ตอบ คุยด้วยไม่คุยนะ ได้ยินไหม ไม่ได้ยิน มึงลองถอดแว่นดูเดี๋ยวมึงได้ยินแน่นอนมึงถอดแว่นดู
ไม่เห็นสีเอ้ย เห็นหัวกูไหม เจ้าลอง ลองขายหอกสิ
แต่น้องค้าขายไม่เป็นนะคะ
ก็ลองขายสิหอกเอาไปค่าหอก ซื้อหอกมาแล้วเอาไปทิ่มเอาไปแทงเอาไปแยงเอาไปทุบได้เลย ทิ่มทิ่มแยงแยงแทงแทงจึ๊กจึ๊ก ราคาไม่แพงอะไรเจ้าลองขายดูสิลองดูลองดู เดี๋ยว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 
นะ
เจ้าเป็นไรเนี่ย
ก็หอกจะแหกแล้วก็จะแทงจะแหกนะคะพี่
สวัสดีทุกคน ข้าคือฮ่องเต้เลโอ กษัตริย์ผู้ครอบครองเมือง workpoint เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ
กำลังขายขนมจีบค่ะ
ขนมจีบบ้านไหน มาทำกันตรงนี้ เจ้านึ่งขนมจีบในนี้หรือ อ๋อ เจ้ากำลังทำชาเย็นอยู่ใช่ไหม เจ้าทำชาเย็นแต่ว่าเจ้าห้ามเย็นชากับข้านะ
ลองความรู้ของฮ่องเต้ จะได้ปกครองได้ถ้าไม่มีมีดจะทำยังไง
เมสี
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีมีดอะเราจะกินแตงโมยังไง นี่คือความฉลาดของมเหสีฉัน
เราต้องเลือกจริงที่แดงๆ
บวก
มาหาไปพร้อมกันทุกวันศุกร์สามทุ่มตรงอย่ามาสายนะจ๊ะ